สวัสดีครับร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์วันนี้นำเสนอ โซนิก ร้อยยี่สิบห้า เวฟร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ซุปเปอร์คัพ แต่งสไตล์แต่งนะครับ เอาใจวัยรุ่นกันหน่อย จอดเรียงให้ดูเลย ซุปเปอร์คัพตัวนี้แปลงดิสหน้าเรียบร้อยตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทมือ สีดำยังเป็นสตาร์ทเท้าอยู่นะครับโหลดแป๊กๆเลยตัวนี้ เวฟร้อยยี่สิบห้าลูกโต โซนิกลูกเดิมสตาร์ทมือครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ เอาโซนิกก่อนราคา หนึ่งหมื่น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทตัวนี้สตาร์ทมือเครื่องนิ่มๆเลยแหละ นิ่มเงียบ ไม่มีหอน คาบูเอ็นโปรนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ สวยๆเลยคันนี้ อาร์มิเนียมยืดครับ น็อตแตกหงิกเยอะ เครื่องนิ่มเงียบ ตัวสตาร์ทมือหายากแล้วนะครับตัวนี้สวยๆเลยเครื่องนิ่มเงียบ หมื่นเจ็ดพันเก้า เวฟร้อยยี่สิบห้า ลูกโต เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ ท่อพาหมก โดนใจวัยรุ่นเลยแหละตัวนี้ ขับโคตรสนุกตัวนี้แรงดีสุดๆ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทจัดโปรรวมโอนให้เลยนะครับทะเบียนพรบต่อให้ครบเลย ตัวนี้ สายแรงต้องจัดแล้วตัวนี้ ซุปเปอร์คัพดำ ตัวนี้สไตล์แต่งภายนอกเครื่องเดิมครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ ตัวนี้ท่อเดิม ท่อไม่ลั่น เงียบๆเลย คันนี้ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ราคานี้รวมโอนให้เรียบร้อยนะครับ ทะเบียนพรบต่อให้ครบเลยตัวนี้ ตัวนี้โหลดหน้าลงค่อนข้างเยอะอยู่นะ เตี้ยนิดๆ แป๊กๆ เอาใจวัยรุ่น สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับ รวมโอนนะ คันสุดท้ายซุปเปอร์คัพตัวนี้สตาร์ทมือ โช้คแต่ง ล้อลงล้อเล็กโหลด แปลงดิสหน้าเรียบร้อยตัวนี้ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ ท่อนุ่มๆเลยตัวนี้ แอบแรงนะครับ ตัวนี้ลงแคม ท่อนุ่มๆพาหมกตัวนี้ โซนิก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้า เวฟร้อยยี่สิบห้า สองหมื่นสามพันห้า รวมโอนครับ ดรีมดำตัวนี้ สองหมื่นหกพันห้า รวมโอนครับ ชมพูแต่ง แคมแต่งตัวนี้ สองหมื่น เอา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทรวมโอนครับ สนใจยังไงโทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม แวะดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ